ปรับวิธีคิดยังไงเมื่อเราต้องทำงานร่วมกันกับคนอื่นค่ะ ในชีวิตของส่วนตัวนะคะ หรือว่าชีวิตของการทำงานของคนเรา มักจะเจอทั้งคนที่เราชอบและคนที่เราไม่ชอบ ถ้าเราเจอคนที่ชอบเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ แต่ถ้าเราเจอคนที่ไม่ชอบ เราจะปรับตัวยังไง มันมีหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพี่หญิงจะหยิบยกมา หนึ่งถึงสอง วิธีเพื่อให้เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ สิ่งแรกเลยคือเราต้องแฟร์ คำว่าแฟร์เนี่ย แฟร์ว่ายังไงรู้ไหมคะ ไม่ชอบเขาเนี่ยเพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนไม่ดี เขาทำตัวไม่น่ารัก เขาชอบเอาเปรียบ หรือเพราะความรู้สึกที่สอนศีลไม่กินกัน เพราะอคติของเราที่มีต่อเขาหรือเปล่า ถ้าใช่ต่างคนต่างปรับ อันนี้คือจบเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบเพราะเขานิสัยไม่ดี ชอบเอาเปรียบ ชอบโบยความผิดให้กับคนอื่น ถ้าเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็ต้องลองคุยกับเขาดู แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเราเนี่ย สามารถคุยเองได้ไหม เรามีอิทธิพลพอไหมที่จะเรียกเขามาคุยมาปรับทัศนคติกัน ถ้าไม่มีนะคะ ก็ต้องหาตัวช่วยที่เป็นหัวหน้างานค่ะ แต่ถ้าระดับหัวหน้างานคุยแล้วเขาไม่ปรับก็เป็นหน้าที่ขององค์กร องค์กรที่ดีหรือทีมที่ดีค่ะ จะต้องโยกย้ายเขาออกไปอยู่ในตำแหน่งอื่น หรือไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาสามารถทำได้และไม่มีผลกระทบต่อเพื่อนร่วมทีมค่ะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยทีมเรานะคะจะได้รับความเสียหายเยอะมาก เราจะทำยังไงไม่ให้ข้อเสียของเขาเนี่ยมารบกวนการทำงานของเรา ถ้าเกิดแก้ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องหาทางออกของเราเอง เราเจอคนที่ mindset ไม่ดีแต่ทำงานดี อันนี้เราก็ต้องเรียกมาปรับเรียกมาคุย ถ้าปรับไม่ได้ก็ต้องให้เขาออก เราต้องมีผลงานทำให้คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงสูงกว่าค่ะ เห็นความสามารถของเรา ถ้าคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าเห็นความสามารถของเรา เขาจะพยายามปรับคนอื่นในทีมค่ะ ให้ทำงานร่วมกันกับเราได้ เรานะคะจำเป็นที่จะต้องนิ่งให้พอ เราต้องมีการพัฒนาระบบ mindset ของเราในการตีความหมาย คิดซะว่ามันคือบททดสอบ แล้วก็โฟกัสสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ จำไว้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่บ้าน ทั้งหมดมันเริ่มต้นจากระบบของความคิด ถ้าเราคิดดี คิดทุกอย่างไปในแดนบวก ก็จะสามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราปรับแล้วเพื่อนร่วมงานไม่ปรับ อันนี้ก็ต้องให้หัวหน้างานของเรามาช่วยนะคะ ถ้าใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ พี่หญิงเชื่อว่าทุกคนต้องเจอเพื่อนที่ทั้งชอบและไม่ชอบในที่ทำงานค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ